สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่น้องปองปาย FC ของแม่พรสุขุสุคนเนาะจ้า จ้าคลิปนี้ แม่พรได้มีโอกาส มาเบิ่งหมักเบนที่แม่พรเคยถ่ายทำไปเทื่อหนึ่งแล้วเนาะ EP 1อันนี้ EP ที่2เด้อจ้ะ แม่พรมาช่วงนั้นน่ะเพิ่นยังบ่สุก ตอนนี้เพิ่นสุกแล้วแม่พรก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศ หมักเบนตะขบยักษ์ตะขบใหญ่จ้ะตะขบไร้หนามจ้ะ สุกแล้ว มาชมจ้ะ สุกแดงเต็มต้นแล้ว ลักษณะพิเศษสมบัติพิเศษของเพิ่น มันสิสุกให้กินมีให้กินเรื่อยๆตลอดจ้ะ ช่วงนี้ ช่วงหน้าฝนมันสิออกลูกช่วงหน้าฝนจ้ะ สิเก็บได้ประมาณ3 เดือนเพราะว่ามันสิสุกไปเรื่อยๆจากเหลือง จากเขียวเป็นเหลือง เหลืองเป็นแดงเนาะจ้ะสามารถเก็บได้ โอ้ยดกแบบสาวนี่ ความดกพิเศษของเพิ่น มาเจอเจ้าของได้บาทเนี่ย โอ้ ว่าสิชิมจักหน่วยหนึ่งเจ้าของมา อยู่ทางนี้บาทนี้ เก็บหมักเบนอยู่
เก็บบักเบนมันสุกหลาย
แม่แดงเก็บอย่างเนาะ
เก็บบักเบนจ้า
โอ
มันสุกห้ลายแล้วนี่
เก็บ
เดี๋ยวมันสิหล่นทิ่มหมด
โหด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 มันสิหล่นถิ่มหมดบ่
จ้า
โพดละงามเนาะจ้ะ โอ้ตะขบยักษ์
สวยๆเลยค่ะ สุกอิ่มแล้วนี่
เจ้าของสวนอยู่นี่เพิ่นกำลังสิเก็บ ผลผลิตไป สู่ท้องตลาดนี่บ่พอกันเด้อนี่ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงห่อข้าวพอดีแม่แดงเก็บนี่สิเป็น สินค้าอย่างดีของแม่แดงเลยเนี่ย
บุญห่อเขาขายดีดีนะ
บุญห่อข้าวก็ขายดีดีบุญห่อข้าวบ่ได้ดินที่ผ่านมาจนบ่พอ บ่ได้ขายแต่ลูกเด้อบัดนี้โอ้ยกิ่งพันธุ์ก็ได้ขาย ลูกค้าสั่งจองแล้วจองอีก แม่แดงตอนไว้ตั้งหลายก็บ่พอเด้อลูกค้าฮะ400-500 กิ่งบ่ได้แม่แดงตอนขาย มาชมก่อนตะขบยักษ์ปลูกไว้ เป็นไม้พุ่มจ้ะงามงามพุ่มเพิ่นงามงาม ก่อนพามาเบิ่ง เป็นไม้พุ่มขนาด กลางนี่แหละ ตัดแต่งเรื่อยๆทางนี้ยังบ่สุกเห็นบ่ สุกแต่บ่หลายเพิ่นก็สิสุกให้เฮาเก็บได้กินตลอดนะช่วง 3-4 เดือนเนี่ย เนาะ ยอดเพิ่น งามเหมือนกันต้น อันนี้ก็เป็นกระสิตอนโอ้กิ่งตอนกิ่งตอนใหญ่ขนาดนี้เลยบ่กิ่ง
ประมาณนี้กิ่งใหญ่กิ่งน้อยค่ะ
โหดอ่อนซอนเด้ ลามลงจนจุพื้นจ้ะ เบนใหญ่เบนยักษ์บ้านเฮาก็เอิ้นมักเบนเนาะภาษากลางมันก็เอิ้นว่าตะขบ ตะขบยักษ์ตะขบใหญ่ตะขบนี่ไล่หนามจ้ะ กินก็แซ่บอ่ะแม่แดง แม่แดงอยู่นี่อ่ะแม่แดงมนุษย์กิ่งตอนแม่แดงขึ้นมางามแท้อันนี้ กิ่งใหญ่ก็ตอนได้เนาะแม่แดงเนาะ
ได้ค่ะ งานหนึ่งนี่ตอนสองบั้นสามบั้นเลยค่ะโอ้โห
กิ่งหนึ่ง ว้า
สามตอนเลยค่ะ
มันเป็นไปได้บ่แม่แดงกิ่งเดียวตอนซอง ตอนโคนน้ำตอนยอดน้ำ
ได้ค่ะทำมาแล้วค่ะหลายครั้งแล้วค่ะ
โอ
นี่ค่ะ
้
กิ่งใหญ่เท่ากับขายเป็นกิ่งใหญ่
กิ่งใหญ่
อันนี้เป็นกิ่งเล็กลงไปได้มันคงห่างมั้งค่ะ
มันออกหากมาเนาะแม่แดงเนาะ
ค่ะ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 
โอ้มันได้เด่นในแม่นอีหลีเนี่ยค่ะมันความแม่แดงเลยคนละนะ อันนี้ก็สามารถตัดกิ่งนั่นเนาะ
ค่ะ
โอ้ แม่แดงเพิ่น
ปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์เอง
ขยายพันธุ์เองแม่แดงเพิ่น มีร้านขายพันธุ์ไม้อีกเด้ แม่แดงเพิ่นมีร้านขายพันธุ์ไม้เพิ่นขยายเองแล้วเพิ่นปลูกขยายเอง
ขายเอง
ขายเองจ้ะ
ขายทางออนไลน์ค่ะ
ร้าน ขายทางออนไลน์พร้อมขายในร้านพร้อมจ้ะเดี๋ยวเพิ่นมีร้านขายกิ่งขายพันธุ์ไม้มีหลายสิ่งหลายอย่างพวกโอ้ตุ้มตอนมาเบิ่งทางนี้เยอะแยะเลยต้นนี้ก็ได้พวก พ่อนึกว่า
อันนี้ถือว่าน้อยค่ะอยู่ในไร่ในนาน่ะหลายกว่านี้ค่ะ
อ๋อ เพิ่นมีต้นทางนาอีก แม่แดงว่า500กิ่งกิ่งละ100โอ้ โต พ่อนก็ จักสิว่าได้กิ่งละ100บวกลบคูณหารเอาแม่แดง โหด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  อ่ะ ขอเยี่ยมชมทางนี้เด้อแม่แดงเด้อ ขอเบิ่งก่อนงามงามโอ้ สิขอซิมเบิ่งแต่พ่อนก็เคยกินแล้วแหละแซ่บ พ่อนก็สั่งเลยเด้อสั่งแม่แดงไปเลยเด้อ รีบสั่งจองนะคะเดี๋ยวไม่ทัน
ต้นเดือนตุลานะคะ จะทยอยตัดค่ะ ส่งลูกค้า ทยอยส่งทยอยส่งค่ะ
ยายส่งอ๋อขายเป็นตุ้มตอนบ่แม่แดง
ค่ะขายเป็นตุ้มตอนเลยค่ะเพราะว่าขนส่งมันนักมันค่าส่งแพงค่ะ
เนาะ
ก็เลยขายเป็นตุ้มตอนไปเลยเพราะเขาขายออนไลน์
ทางนั้นเด้แม่แดงแม่นอยู่บ่ผู้
แม่นค่ะ
ไปเบิ่งต้นนั้นมึงเนาะเอาอย่าง
อันนั้นต้นหน้าบ้านอ่ะนะคะ
ไป
หมากก็จะหมดแล้วตอนนั้นเก็บลายกระต่าแล้วค่ะ
อยู่ เก็บไปขายเนาะขายเรื่อยๆเพราะว่าแม่แดงเพิ่นมีอยู่ในสวนในนาเพิ่นอีกเป็น10กว่าต้น
อันนี้หมากจะเหลือน้อยแล้วค่ะ
หมากเรือน้อยหน่วยเรือน้อยเพราะว่าแม่แดงเก็บไปขายแล้ว
เก็บไปเกือบหมดแล้วตุ้มตอนก็ตัดไปแล้วบางส่วน
ตลาด โอ้ยต้นอ่ะ
ตอนก็ตัดไปแล้วบางส่วน
เอาแม่แดงส่งไปก่อนเด้อตามหลังก็ได้ดอกคนใกล้กัน
ค่ะค่ะค่ะ
ใกล้กันให้แม่แดงขายไปก่อนแม่พรสิปลูกไปแล้วออกพรรษาลาพระเจ้าเด้อปลูกต้นไม้
ใจเย็นๆค่ะ <laughs> จะงามบ่
ช่วงนี้ดินเย็น แม่พรบ่ปลูกเด้อดินเย็นปลูกไว้ผลกระชากมันสิเน่า น้ำหลายเอาต้องปลูกปลายเดือนปลายฝนต้นหนาวจ้ะ
โอ้ แม่พรเพิ่นมีความรู้เนาะ
โอ้
เรื่องปลูกต้นไม้นี่โอ้
ย
บ่ธรรมดาเด้อแม่พรนี่
<laughs> แม่พรก็ได้เกษตรที่กันแม่พรก็มักการเกษตรที่กันจ้ะ อู้หากอ่อนหาก ตอน กิ่งตอนพอ คัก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 ไอ้นี้ไม่แดง เอาไว้จากต้นก่อนนะ ว่าแม่จากต้นเลยเนาะสั่งไม่แดงไปกิ่งห้ากิ่งบ่
10 กิ่งค่ะ
10 กิ่งบ่10กิ่งได้มันบ่
ได้
ได้ก็โอเค10กิ่ง ปลูกไว้เป็นแถวเนาะไข่ มักตะคบแห้งไม่แดงก่อน
ไม่เป็นไรค่ะ
แย่งตลาด <laughs>
มีขายเยอะแยะค่ะ ขายฮอตต้นมันถูกไหมพ้น
แย่งตลาด ว่าแย่งตลาดไม่แดงก็น่าสะโอ้ยอ่อนซ้อนคือขายดีแท้
<laughs>
โอ้อันนี้มายังตุโซดดิโอตุ้มตอน
ตอนยังมือมด
เอาขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ะ
มาจากได้เนาะ
เก็บหมากมดกสิตอนอีกค่ะ
โอ้กิ่งนี่กิ่งน้อยๆก็ได้กิ่งใหญ่ก็ได้ตอนนี้ เพื่อนๆพอ
เก็บลูกหมดก็จะตอนอีกครั้ง
ลูกมันก็จะตอนอีกเนาะ
ค่ะ
ขนาดตอนนั้นนี่ลูกยังใหญ่เด้เพื่อนเนี่ย ปกติเฮาตอนกิ่งนี่ลูกคนสีบ่ใหญ่ป่านนี้เนาะ
ค่ะ
อยู่ในห่มก็ ไม่ได้ต้นน้อยนะพอ อยู่หน้าก็ต้นใหญ่ไว้ในบอลใบแดง
ดูหน้าไม่ใหญ่เท่าไหร่อันนี้จะใหญ่กว่า
อันนี้เพราะว่าต้นนี้อันต้นแรกเนาะต้นกิ่งพันธุ์ต้นพ่อต้นแม่อันนี้ค่ะ
ปลูก ต้นแม่พันธุ์ค่ะ
ต้นแม่พันธุ์
เอามาปลูกไว้เป็นแม่พันธุ์
ต้นก้อนหันหมดหรือยังแม่แดงที่แม่พรมาถ่ายคือก่อนหมดแล้วเนาะต้นนั้นมันสุกก่อน
หมดแล้วค่ะอยู่หลังบ้านค่ะ
ตุ้มตอน
ต้นนี้ก็เกือบหมดแล้ว
ก็หมดแล้วตุ้มตอน ไม่ได้นับถ้านับนี่ก็เป็นร้อยเลยต้นนี้นี่200พุ่นแล้วนี่ มาพี่แม่แดง โอ้ย สำหรับคลิปนี้แม่พรกัน ขอบบุญขอบคุณแม่แดงหลายๆเด้อจ้ะ ที่มาหาเยี่ยมชมต้นหมักตะขบใหญ่มาเด้อจ้ะมาสั่งได้เด้อทาง เบอร์โทรของแม่แดงแหละไลน์แม่แดงที่ให้ไว้ในคลิปนั่นเด้อจ้ะเด้อ ส่งได้ทั่วประเทศไทยจ้ะ อย่าลืมเด้อมาอุดหนุนแม่แดงเลยเด้อจ้ะเด้อ
มาเยี่ยมชมแม่แดงบ่อยๆนะคะ
จ้าแม่แดง
ยินดีต้อนรับค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ